กูเล่นแป๊บเดียวกูก็เลิกแล้วง่วงนอนค่อยตื่นมาดูบอล
มันมาซื้อคิดปีหนึ่งอะให้พี่อะถ้าแคทมีอะ
เออเห็นไอ้เหี้ยมันแม่งคือแต่คิดเจ็ดแม่อาร์คไม่มีอาร์คช็อกโกแลตไอ้สัตว์
เอ้ยโฟก โฟก
ว่า
ออกตัวยังวะ
ทั้ง
ยังไม่ออกใช่ไหม
แล้วดูดิไอ้ม่อนไอ้เหี้ย
เออ
ยังอยู่ในศพอยู่ปะ
ออกแล้ว
ออกทำไมเย็ดแม่
มา โนหนึ่ง
สามตัวแล้ว
ดูดิเย็ดแม่ไอ้ไว้ไอ้เหี้ยชาชาไอ้เหี้ยม่อนเว้ยมันเอาตัวพี่ไปใส่หน้ากากบอมมี่เย็ดแม่
มันไม่มีหน้ากากใส่แล้ว
เหี้ยกระจอกชิบหายเลยเย็ดแม่ไอ้สัตว์
ตัดแดงเยอะกว่าอีก
หน้ากากอะไร
ไอ้เหี้ยหน้ากากมอมมี่เนี่ยตาเหลืองเลยไอ้สัตว์
หน้ากากอะไรนะ ไม่ผมผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้เข้าวันเนี้ย
เย็ดแม่จอกไอ้สัตว์
น้องพี่เล่าไม่ใช่ผม
เย็ดแม่
ผมใส่หน้ากากแดงนะ
ไอ้เหี้ยบีเนี่ยเลยเล่น sniper
เฮ้ยบิวเล่นตัวพี่ไว้
น้องพี่เล่า
แต่มันเข้าตัวกูไอ้มีแมนไม่แมนแมนตอนนี้ไม่สบาย
ผมไม่ได้เล่นนะวันเนี้ย
แล้วใครเขาเล่น sniper ไม่มี
ไอ้เหี้ยบีนี่แหละ
ไกด์ไกด์ไกด์คิดว่ากูทำได้วะมาดูดิมาดูดิมาดูดิ ดูคิดว่ากูทำได้วะดูคิดว่ากูทำได้วะคิดว่ากูจะทำได้วะ โซโล่เลยโซโล่พ่อมึงอะไอ้เหี้ยดูโอ แต่กูเหลือแค่คนเดียวตั้งนานแล้ว
ไอ้ไว้ไว้ <coughs> ไอ้ไว้
ฮะ
<coughs> ไอ้เหี้ยไอ้เบนเข้ามาปะ
ไม่มามา เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
มึงมีลานไหมมึงถามมันดิ
อะไร
เออมึงเล่นเสร็จก่อนแล้วค่อยบอกไอ้สัตว์
เฮ้ยกูเหลือตัวตัวกับมันแล้วแม็กกูขอตัวเดียววะกูจะยิงมันมึงอยู่ไหนมึงปาระเบิดใส่กูกูจะยิงมึงกูจะยิงให้จุกยักษ์อยู่ไหนวะ
ตายตาย
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
ไอซีสามปีพี่แม็กจะซื้อเนี่ย
เฮ้ยบ้าน่ะโอ้โหกูอยู่ตัวโตกับมึงเองนะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนฝูงขอยิงเพื่อนได้ไหม เพื่อนอยู่ไหนฉันรู้ว่าเพื่อนอยู่ในบาร์
ยิงกี่ตัวแล้วตอนนั้น
สิบเจ็ด
โอ้โหแคแคปมาดูด้วยนะ
โอ้เย็ดแม่เพื่อนไฟฉันไหม้ฉันกำลังจะระเบิดฉันจะตายเพราะรถเหรือเนี่ย โอ้อย่ายิงฉัน มึงอยู่ไหนกูเจอมึงแล้ว อะไรเฮ้ย
เฮ้ยมัน login อันนั้นยังไงวะพี่ชา
ออกมาสิ เฮ้ยมึงออกมาสิ มึงจะดึงเชงกูไปไหน <laughs>
ได้ยัง
สวยแม่เย็ด
บ๊ายบาย
จะตาย อ้าวโหเจ็ดแม่กูนั่นแหละ number one โอเค you know
อะไร
มึงมันอ่อนมึงมัน noob มึงมันกระจอก
ฆ่าได้กี่ตัวได้